สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณเพื่อนๆ มื้อนี้มาเด้อมากินต้มจืดสาหร่ายมาดูกัน อันนี้เป็นต้มจืด เต้าหู้ไข่นะคะ ใส่สาหร่ายทะเล เขียวๆนี่สาหร่ายทะเลจ้ะ ใส่ฟักทอง ใส่กะหล่ำจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้เพิ่งเก็บผักชยาริมหน้าต่างมา เอาเท่านี้ก็พอ เราจะใส่ไปนิดนึง จวดจวด เทลงละ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ผักชยาด้วย ชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะคุณเพื่อน วันนี้เรากินต้มจืดไข่ไก่นะคะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆ ใครยังไม่ได้กินอาหารเช้ามาเด้อ ทางนี้ ต้มหม้อใหญ่ๆเลย มากินด้วยกันนะคะเช้านี้ ตื่นมาก็ทำกับข้าวเลย บ๊ายบายคุณ บ๊ายบายอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า